ในเรื่องเงินนะพี่น้องอย่าศักดิ์ศรีเยอะ อย่าเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเราจะทำมาหากินจะค้าขาย ไม่ใช่ไม่พอใจคนนี้ไม่ขายหมั่นไส้คนนี้ไม่ขาย ไม่ดูแล้วคนนี้ไม่ถูกชะตาไม่ขาย ในเรื่องเงินเนี่ยเงินไม่มีตา ใครอดทนได้มากที่สุดนะครับ ใครนิ่งมากที่สุด ใครยิ้มได้มากที่สุดท่ามกลางความเครียดความโกรธนะฮะใครเก็บอารมณ์ที่ไม่ดีไว้ข้างในได้มากที่สุด เงินจะไหลไปสู่ผู้นั้น ใครโหวกเวกโวยวายใครมีปัญหาเยอะ ใครศักดิ์ศรีเยอะ เงินจะไหลออกจากผู้นั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องเงินเนี่ยความนิ่ง ความสงบ รอยยิ้ม การเก็บอารมณ์ การไม่ตอบโต้ การที่รู้จักนะครับยอมแพ้ คุณจะเป็นผู้ชนะด้านการเงินเสมอ มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้เพราะแพ้ภัยอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากมีเงิน อยากมีสตังค์อยากมีศักดิ์ศรีเยอะในเรื่องเงิน แต่เราต้องควบคุมอารมณ์ เราต้องยอมรับ เราต้องยอมพ่ายแพ้เป็น เราต้องนิ่งเป็น แล้วเงินจะไหลเข้าหาพี่น้องเองครับ